ยิ้มบุยบุยนี่พอกำไหลว่าท่านเห็นนี่ สวัสดีครับนี่เฮ้ เฮ้
เดี๋ยวกูหน่อยคู่หนึ่งมา
มานั่น ไหนแล้วคุณ เดี๋ยวสิมาเช็คที่พอคำไหลแล้วสิได้ปล่อยว่ามือนี่ได้ปล่อยไปยักโตแล้วบุเอามาโตมานี่
มาสาม
สามยังเบิด
ขายตัวนั้นแล้วเขาขายไปสามเที่ยแล้ว
เดี๋ยว ฮะ ปืดขายไปสามเที่ยวแล้วพอนะของอีพอไหลด้วยนะ
งัวคู่ได้เขียวคู่เดียวต้น
เราได้ขายเราขายไปแล้วนี่เขาขายสามเที่ยวแล้วนะ
หลายคู่ตะเขียวเอา
<laughs> ตลาดของอีพอไหลนี่ผู้ใดคบก็ท่านกับท่าน
เนี่ย
เรามานี่
สองสองมือละ
ราคาพอฟัง อันนี้สองมือแล้วสามก็อีพอป่ะ อืม
ขายขายขายเพิ่นละไปต่อสองมืออยู่
พอสองมือเราก็
ขึ้นสามพันหรอก็ขายสี่หมื่นขึ้นสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามแล้วหุ่นเอ
เขาห้องสี่หมื่น
้ยนั่นอีพอกำไหลผู้ใดสนใจงัวเล่าก็
เอาตัวนี้เอาตัวนี้บ้าน
เอาตัวนี้ได้แล้วไปได้ได้นี่
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดห้าร้อยโอ้งัว
แดงจะแสบตา
โอ้แดงจนแสบ ปาดนี่ สรุปแล้ว งัวตัวนี้ราคาตกเท่าไหร่
ข่อยคือไห้ก็เจ้าไหล เอาพันหนึ่งนี่หรอกแก้ขี้ไล่ มาขายจริงนี่ล่ะขายแมวเสีย
ให้ไอ้มึงเงินไอ้มึงเงินให้
ตาก็ได้ของพัน งัวกูไปสาม
ให้มึงเงินอีพอมีออกถงนะ
งัวกูไปสาม งัวกูไปสามตัวจะมันแพงอยู่
พูดน่ะเงินอีพอมีออกถงให้นาไปเห็นน้ำเนี่ยน่ะอีพอมี
ขายกันสี่สาม
เออพูด
เป็นให้กันสองพัน
อ๋อ
ได้หลายเถี่ย
เออก็ได้หลายแล้วพะนะ
เฮ้ยเจ้ายังมาเว้า
ได้เท่าไรก็สร้าง ได้ตัวไหนไหนงัวเฮา มันไทยหยังบุเนี่ยก็ได้
ใช่เงินอีพอมีใช่เงินอีพอมีออกถง
เขาจะมาลงรถขายเลยงัวตัวนี้ขายเลย
ใช่เงินอีพอมีออกของหุ่นนับมึงช่วยช่วยกันนี่
โอ้โหดอกงัวนั่น
หุ่นเราเรียบร้อยแล้วลงตัวที่เท่าไรบุ นี่แหละงวดตัวนี้มา อันนี้ตกโตเป็นนี่ทอดที่สี่วะ
ไปกินกาแฟกัน
เนี่ยเนี่ย
ไปสี่สี่วันโอ้ยเย็นไม่เอาหลาย
นั่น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 สรุปแล้วลงตัวที่นั่น
ซื้อของห่างซื้อของห่าง
อืมอีพอมีกับที่พ่ท่านเอาไปใส่เด้เดี๋ยวสิไปไทยอีพอมีอีกรอบหนึ่งอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยว นี่แหละราคา <laughs> สื่อตั้งงวดตัวเดียวบนสนามพนะ มือแรกขายตัวไหน
สี่หมื่นหนึ่ง
มือสองเนี่ย
สองสี่หมื่นพัน
มือสาม
มือสามสี่หมื่นสี่
มือหาต่อไปอีกกันวะ <laughs> อ่านั่นแหละต้องมีต่ออีกเดี๋ยวที่ไปทายงวดตัวนี้อีกรอบตอบต่อไปติดตัดตาติดตามงวดอีพอมี ตัวนั้นมันจะตกใส ได้ไปและล่ะอีพอมีสื่อต่อไปแล้ว สื่อต่อไปแล้วราคา สี่สิบสี่พะนะ วันนี้เราจะจูงหอดใส่ เราจูงออกจากหมองไปติดตามเด้อพี่น้องงัวอีพอมี เราสื่อมาสี่สิบสี่ จากงัวอีพอไหลมาเป็นงัวอีพอมี วันนี้เราจูงหอดใส่สีน้ำมึง มาเราสิได้อีกบ่ได้ต่อไปบ่ สิไปมึง งัวอีพอมี แต่ว่าราคาเขาก็หูอยู่หรอก
ลูกยางคน
เฮ้ยนี่บ่
ซื้อไว้บรรลิเงินมามันสมเงิน
นี่บ่ของอีวอมีบ่เนี่ย
กระตื้อเอาตัวยุหันหรอว่าได้ตัวเรียก
นี่นั่นนั่นนั่นเห็นอยู่นี่แหละ
เครื่องม่านลูกความหรอก
เออนั่นละนั่นละ นี่ละ นั่น
หาหมื่นแม่งมันตัวบักทอสร้าง
นั่นไปแล้ว
หัวดีข้างนี้ก็ได้
เอาแกอีพอมีอารมณ์ดีก็ให้อารมณ์ดีในลูกเต้าก็ได้
เออพอพอลมอารมณ์ดีจังน้อยลองหอดเพ่งคนนี้
เอ้ ยนี่อีพอมีมือนี่สิว่าไปใส่สิเฝ้าอีพอมี เมื่ออีพอเฝ้าว่าได้ดอก เงินออกถง เงินอีพอมีออกถงเราสิกู้ทุนขึ้นได้บ่พี่น้องเงินสิกู้กันนี่แหละสิจอบมึงมือนี่แหละบ่ไปใส่ดอกมือนี่อ่ะ
บ่ไปใส่ดอกละ
มือนี่ผมก็บ่ไปใส่สนามปิดจังสิหนีจากอีพอมีนั่น
เอาเงินเด้อที่ ที่ขายง้อปันดอก
นั
มือเนี้ยมือ่เนี้ย
นนี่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 แหละงัวตัวนี้หูล่ะพี่น้อง พี่น้องผมหูเมืองน้ำผมเอ่ยพ่อที่หูอยู่ นี่แหละ นี่แหละการค้าขายเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเพิ่นก็บ่ได้ดอก มันเป็นการหา ทำมาหากินเนาะอืม ผู้เพิ่นหาได้ก็หากันไปอ่ะ ครับชมง่อยพอมีเด้อ